ญี่ปุ่นมีปริมาณบ้านร้างมากกว่า สิบเอ็ด ล้านหลังหรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่อยู่อาศัยทั้งประเทศ คาดว่าในอีก สิบ ปีจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุก็เพราะว่ารุ่นลูกรุ่นหลานไม่อยากได้มรดกภาระนี้จากพ่อแม่อีกแล้ว เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรอัปเดตกันได้ใน SummaryReporter ครับ ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญกับการเข้าสู่ยุคของ Aging Society นะฮะหรือว่าสังคมของผู้สูงอายุ อัตราการชะลอตัวของกลุ่มคนวัยแรงงานวัยหนุ่มสาว หรือว่าอัตราการเกิดของประชากรใหม่เนี่ยลดลงอย่างน่าใจหายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อีกทั้งอัตราการตายนั้นก็เริ่มสูงกว่าอัตราการเกิดแล้วด้วยทำให้ตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเจอสภาวะ พลเมืองชะลอตัวนั่นเองอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจณปัจจุบันนะใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน ยุคที่ญี่ปุ่นนั้นมีความเฟื่องฟูทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเราเองก็คงจะมองเห็นแล้วเนาะว่าญี่ปุ่นมีทั้งนวัตกรรมมีทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจมีความก้าวหน้าในหลายๆด้านซึ่งยุคนั้นเนี่ยมันได้ผ่านพ้นไปแล้วและญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า ทศวรรษที่หายไปในช่วงตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นนั้นเศรษฐกิจไม่เติบโตเลย หรือโตก็เพียงแค่ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำมากกับขนาดเศรษฐกิจขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือว่าญี่ปุ่นเจอภาวะเงินฝืดครับ เนื่องจากว่าประชาชนนั้นไม่ยอมใช้จ่าย แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ต่ำ ทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีฐานะทางการเงินการคลัง หรือว่ามีเงินไหลเข้ามาในคลังของรัฐบาลนั้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็น สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องอะไรกับที่ผมเกริ่นไปเรื่องเกี่ยวกับบ้านร้างนะครับ มันเกี่ยวข้องอย่างมากเลยทีเดียว ก็อย่างที่บอกครับเมื่อสภาวะเศรษฐกิจมันฝืดเคืองเนาะ คนเองก็ไม่อยากจะได้อสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะที่ตกเป็นมรดกมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพราะว่าคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่หลายคนมองว่าสิ่งนี้ไม่ใช่มรดก แต่ว่าเป็นภาระเลือกที่จะมีการปล่อยทิ้งร้าง ทำให้ตอนนี้บ้านร้างในญี่ปุ่นมีจำนวนมากเลยทีเดียวครับ มีข้อมูลนะครับมาจากการสำรวจที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของทางรัฐบาลญี่ปุ่นเขาบอกนะครับว่าจำนวนบ้านร้างหรือที่เรียกว่าอากิยะเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้น แปดจุดห้า ล้านหลังทั่วประเทศ คิดเป็นประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจำนวนที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะ แต่ว่าปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจำนวนบ้านร้างในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบเอ็ด ล้านหลัง หรือคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่อาศัยทั้งหมดและคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรือว่าอีก สิบ ปีหลังจากนี้ไปเนี่ยสัดส่วนของบ้านร้างอาจจะเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ปัญหานี้นะครับมันสร้างความกังวลอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่าอย่าลืมนะว่าบ้านร้างหลายๆแห่งโดยเฉพาะบ้านร้างที่มีอายุเป็นร้อยๆปีขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่บ้านแต่มันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์มันเป็นการบันทึกของมรดกทางวัฒนธรรมซึ่งแน่นอนบ้านอายุเก่าแก่เนี่ยก็จะมีความสวยงามใช่ไหมแต่ว่าหลายๆครอบครัวเนี่ยเลือกที่จะไม่รักษามันต่อเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแล้วปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้หลายคนกลัวว่าบ้านร้างเหล่านี้ที่เป็นบ้านร้างสวยๆสถาปัตยกรรมดีๆที่สะท้อนความเป็นญี่ปุ่นอย่างชัดเจนอาจจะทรุดโทรมแล้วก็พังทลายไปในที่สุดถ้าหากว่าไม่ได้รับการดูแลปัญหาคลาสสิกเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยโดยเฉพาะการย้ายถิ่นฐานของคนรุ่นใหม่ คือต้องบอกว่าเมืองใหญ่อะมันเป็นเมืองที่มีโอกาสมันเป็นเมืองที่สามารถรองรับการเติบโตมีงานทำมีรายได้ที่สูงลูกหลานที่อยู่ในชนบทต่างก็โยกย้ายตัวเองเข้ามาทำงานในเมืองเข้ามาเรียนในเมืองพอเข้ามาอยู่ในเมืองเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการปักหลักลงหลักปักฐานแล้วครับซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเมืองบ้างหรือว่าอยู่ชานเมืองบ้างทำให้หลายคนเนี่ยก็ไม่อยากไปสานต่อหรือรับมรดกจากพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด บางบ้านเนี่ยโดยเฉพาะสังคมคนญี่ปุ่นเขาไม่ได้อยู่เป็นเหมือนสังคมของคนไทยนะฮะที่แบบต้องดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายยามแก่เฒ่า คนแก่หรือว่าคนสูงอายุส่วนใหญ่ที่อยู่ตามบ้านนอกหรือว่าตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะอยู่กันเพียงลำพัง บางทีอยู่กันเป็นคู่สองตายายบางคนก็อยู่เพียงแค่คนเดียวและเมื่อบางทีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำนะครับจนกระทั่งแบบเพื่อนบ้านเอ่ยหรือว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยเนี่ยเข้ามาเจอเรียกว่าเสียชีวิตอย่างเพียงลำพังพอมีการสืบสาวราวเรื่องว่าเออใครเป็นทายาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีการถามนะครับว่าต้องการที่จะรับมรดกบ้านหลังนี้ไหมหลายคนก็เลือกที่จะไม่อยากมีบ้านไม่อยากได้บ้านมรดกนี้ไว้ก็ปล่อยขายหรือว่าปล่อยให้เกิดการทรุดโทรมไปอย่างในปัจจุบันที่เห็นอยู่ทั้งนี้นะครับมีวิธีการพยายามแก้ไขอยู่หลายแบบนะครับแบบหนึ่งเนี่ยเขามีการตั้งสิ่งที่เรียกว่าธนาคารอากิยะขึ้นมาซึ่งเป็นธนาคารท้องถิ่นที่บริหารโดยเทศบาลท้องถิ่นเนี่ยที่เขาเข้ามาบริหารจัดการบ้านร้างเหล่านี้ครับเพื่อหนึ่งคือหาตลาดเป็นตัวแทนในการที่จะหาผู้เช่าหรือว่าอยากจะขายบ้านนะครับโดยราคาเนี่ยเริ่มต้นถูกมากเลยบ้านบางหลังเนี่ยถ้าคุณมีเงินกำไปเลยประมาณหมื่นกว่าบาทก็ซื้อบ้านที่ญี่ปุ่นได้แล้วหลายคนฟังแล้วโอ้โหเรามีกำเงินหมื่นเงินแสนเนี่ยเราสามารถมีบ้านที่ญี่ปุ่นได้แล้วเหรอใช่แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าพอได้บ้านมาเสร็จปุ๊บเราต้องมาทำการรีโนเวทซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ตามมาที่สำคัญคือก็จะมีภาษีตามมาด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าไอ้เงินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องจ่ายคนเดียวนะบางเทศบาลบางจังหวัดเขาก็มีงบสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐครับเข้ามาที่จะช่วยในการปรับปรุงบ้านบางที่อาจจะให้มาถึงครึ่งหนึ่งบางที่อาจจะให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการนำเงินมาปรับปรุงบ้านให้อยู่ได้นะครับก็เป็นการสนับสนุนจากภาคภาครัฐนี่แหละที่เขาอยากจะช่วยเหลือเพื่อให้บ้านนั้นมันไม่ร้างนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ ยังมี ทางด้านของผู้ที่เขาอยากจะให้คนต่างชาติเนี่ยเข้าไปอยู่ที่บ้านที่ญี่ปุ่น คืออย่างนี้ด้วยสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมีภาวะถดถอยของพลเมือง เขาก็ต้องหา คนต่างชาติเนี่ยเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นในทางงานหรือว่าจะทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ย คนต่างชาติเนี่ยก็ต้องเข้าไปอยู่อาศัย บางคนเนี่ยมีฐานะหน่อย ก็อยากจะได้บ้าน อยากได้ไลฟ์สไตล์แบบญี่ปุ่น อยากอยู่บ้านสไตล์ญี่ปุ่น ก็มีได้รับความสนใจหลาย ๆ เมืองเช่นเดียวกันนะครับ การที่ธนาคารอากิยะเนี่ยได้มีการเข้ามาดำเนินการตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้คนที่เป็นคนในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ยเป็นผู้เข้ามาเช่าหรือซื้อเนี่ยมันสามารถลดจำนวนบ้านร้างลงได้จริง มีตัวอย่างเกิดขึ้นที่เมืองมิคาสะนะครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของฮอกไกโดเนี่ยเขาบอกว่าสามารถลดจำนวนบ้านร้างลงได้ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยออกเงินสนับสนุนในการที่จะให้บุตรหลานนะครับดูแลบ้านร้างหรือว่าซื้อบ้านคืน ไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีบริการที่ชื่อว่าทรัพย์สินของศูนย์เยนที่ทุกคนเนี่ยสามารถหาบ้านได้ พูดง่ายคือเขามีการให้คนเนี่ยไปซื้อบ้านในราคาที่เพียงแค่ศูนย์เยนหรือว่าคนที่ไม่มีเงินซื้อบ้านเนี่ยก็สามารถมีการครอบครองบ้านได้ ได้รับการยกเว้นภาษีที่อยู่อาศัยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เยนต่อปี หรือว่าราวๆ สามหมื่น บาท ปัจจุบันนี้นะครับบ้านของคนญี่ปุ่นเนี่ย ที่อยู่ในมือชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมีสองแบบ แบบนึงก็คือซื้อเพื่ออยู่อาศัยจริงๆนะครับ คนที่อยากมีไลฟ์สไตล์แบบคนญี่ปุ่นทำงานที่ญี่ปุ่น หรือว่าอยากได้บ้านสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ซื้อมาเพื่ออยู่อาศัย ก็มีการปรับปรุงนู่นนี่นั่นกันไป กับอีกแบบหนึ่งก็คือซื้อมาเพื่อทำการปล่อยเช่า หรือทำเป็นเกสต์เฮาส์ซึ่งก็ต้องได้รับความนิยมค่อนข้างดีเลยทีเดียวแหละ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่มีคนแบบแห่กันเข้าไปซื้อ โดยเฉพาะชาวต่างชาติหลายๆคนที่อยากจะไปพักที่ญี่ปุ่น และอยากจะพักเหมือน Airbnb อย่างเงี้ยทำบ้านขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่แอป Airbnb เพื่อให้แอปเนี้ยสามารถเข้าถึงกลุ่มผู้พักอาศัยได้ คนก็ได้มาพักอาศัยในบ้านสไตล์ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวต่างชาติก็จะเล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจนี้ แต่ว่าปัญหาเนี้ยมันจะไม่สามารถแก้ไขได้อย่างยั่งยืนเลยถ้าหากว่าไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องการลดลงของจำนวนประชากรได้ที่มันไม่สัมพันธ์กับ การตายนะครับหรือแม้กระทั่งว่าญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่ในสภาวะของการก้าวเข้าสู่ aging society หรือว่าสังคมผู้สูงอายุ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาเลยก็คือว่าจำนวนของประชากรชาวญี่ปุ่นกำลังลดลงอย่างน่าใจหาย ในระยะเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่สิบปีเนี่ยสัดส่วนของชาวญี่ปุ่นเนี่ยจะลดลงไปเกือบล้านคน เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องมีการเร่งแก้นโยบายโดยเฉพาะภาคสังคม แล้วก็บรรยากาศของการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่มันอาจจะต้องมีการปรับกันหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆครอบครัวหลายๆคนหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวของคุณเนี่ยก็คงจะมีคำถามขึ้นมาเช่นเดียวกันว่าทำไมจะต้องแบบมีลูกในยุคนี้ เพราะในยุคนี้การมีลูกมันคือภาระไม่พอนะ มันยังต้องอยู่ท่ามกลางสภาวะแบบนี้ที่มันมีความไม่แน่นอน มีความไม่มั่นคง มีความไม่ปลอดภัย ฉะนั้นแล้วนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนญี่ปุ่นนั้นไม่อยากจะมีลูก เพราะต้นทุนการดูแลของคนคนหนึ่งมันสูงมากนั่นเองครับ กลับมาอัปเดตติดตามข่าวสารหรือว่าเรื่องราวดีๆได้นะครับ ที่ SummaryReporter นะ อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ที่โซเชียลมีเดียทุกๆช่องทางของ Reporter Journey นะครับ Facebook YouTube TikTok หรือแม้กระทั่งโซเชียลอื่นๆ หรือเว็บไซต์ของเราก็มีนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ